แบบว่า ทางพ่อบ้านทางเฮานี่เพิ่นผัดไปจ้ำตาทางพ่อบ้านบ้านเพิ่นเลยหั่นนะ
อ๋อมัน แบบผู้บ้านทางนี้มันก็บ่ถือกันแหล้วเนาะมันคนละบ้าน
มันก็บ่ได้ แม่น คันสมมุติว่าคันสิไปเอา อันใบยกย้ายทางนั้นต้อง ผ่านพ่อบ้านทางนี้ก่อนหั่นนะ
โอ
แบบ คันสิเว้าแล้วแบบว่าเฮา
้ กับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะว่า FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเนาะมานี่ทางสบุญกาบ่ได้มา สองมื้อแล้วมาหาน้องมวยมานี่ก็ถือโอกาสมีโอกาสผ่านมาทางนี้พี่น้องเลยก็เลยแวะมาหาทางน้องมวยเพิ่นแต่บ่ฮู้ว่าเลิกของทำโรงเรียนหรือบ่จังใดเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ เอากะสิมาหาทางน้องมวยหรือว่าแม่น้องมวย แล้วเฮาก็อยากมาถามว่าเป็นจังใดเนาะสัมมนอกสัมมโนแล้วทั่วบ่ดีแล้วบ่พี่น้องเอ้ย อ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสิเข้าไปหาทางเพิ่นซะก่อนอยู่เฮือนอยู่ซ่านบ่คือมิดอ่อนซ้อนอยู่แท้บัดนี้เนาะ อ่ะพี่น้องบัดนี้เข้าไปเบิ่งน้กันก่อนอื่นก็ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าเอื้อยกับอ้ายเนาะที่ไว้วางใจเฮาให้เป็นสะพานบุญให้ซื้อที่ดินดอนตอนหญ้าให้ทางน้องมวย หรือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เพิ่นจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอย่าเจ็บอย่าจนเนาะให้มาสำใดก็กลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่า อ่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ยเข้าไปเบิ่งไปส้มน้ำกัน ออกมาฮอดบ่มีไผเบิ่งย่างมาเบิ่งก่อนล็อกประตูบ่ พักหญ้าค่ะหุ่นเพิ่น โอ้เด้อออกบ่เลย ไปใส่เบิดเด้มิดอ่อนซอนทั้งว่าพัดก็คือบ่เห็นบาดนี่ เนาะ โอ้บ่เห็นไผเลยมานี่ โอ้ ของเฮือนน้องมวยกับปิดประตูตีแมวล็อกกุญแจ ไปใส่เบิดเด้อันนี้นะ ทางน้องมวยคือสิลงเฮียนเนาะ มึงสิไปหาทางปู่เพิ่นก่อนน้องไปทางใดอันนี้ ยังบ่มาทางแม่น้องมวยก็บ่เห็น โอ้ โอ้ เอาบ่ได้มาหลายมื้อแล้วเนาะ โอ้ เอ้าอยู่มีคนอยู่หันอยู่บ่สัน โอ้ยแล้วว่าบ่มีคนอยู่ไปใส่เบิดคือมีดอ่อนซ้อนแท้อันนี้ แม่น้องหมวยยังบ่ทันเลิกเฮียนบ่
ยัง
โอ้โดยสำบายดี อ๋อยังไม่ได้เลิกเฮียน
ยัง
ยังบ่พัดไปเฮ้ยสัน
อันนั้นเพิ่นไปอัน ตัดไม้
โอ
เพิ่นมาเพิ่นสิมาแอมลักขั้ว
้ สิปลูกหยังบัดนี้
เพิ่นสิปลูกหมักถั่ว
โอ้โอ้บ่มีพายุเลยแม่น้องมวยเพิ่นไปใช่ค่ะ
หมักถั่ว เพิ่นว่าเพิ่นไปล้างรถ
โอ้
แม่น้องว่าไปล้าง
ทางบ่พัดไปตัดไม้อยู่ป่าพุ่น
โดย
<laughs> ก็เลยมีแต่แม่ลูกอ่อนนอนอยู่คอกวันนี้
โดย
โอ้ผู้คนหน่อยนอนเนาะ
โดย
อ่ะ โอ้
คันบ่เฮ็ดเพิ่นก็ได้สะมุมแมมเบิด
แม่นแม่นขังไว้สิดีแล้วเนาะ
โดย
อ่ะบ่รบกวนเลยลูกแล้วนอนจะให้ลูกแล้วสิตื่นเดี๋ยวสิไปหาทางพ่อปู่เพิ่นกัน
โดย
โอ้มาสอบเบิ่งพักบ่พัดก่อนเด้อ
โดย
ป้าพี่ เบิ่งย่างมาเบิ่งก่อน โอ้ผักเรางามมะลิพี่ทางบ่พัดเราผู้ โอ้โต ผู้หมักทั่วเราก็ได้ โอ้เพิ่นตัดไม้ไปเฮ็ดละหัว พี่ทางพี่เนาะ เพิ่นสิปลูกหมักทั่ว เออเจอหมักกะทันสู้วัดแล้วบ่นี่ ไปกลับไปทางพี่ก่อน เออเตอ มาสิมาเฮือนน้องมวยมาเยี่ยมจะดอกบ่ได้มาสองมื้อ <laughs> ใส่ประตูเลย ที่เตอ โอ้ยอาสำบายดีเด้อพ่อปู่ก็ได้
สบายดี
ลูกหลานไปทางใดเบิด <laughs>
โอ้ยนักมวยก็ไปโรงเรียน้
โอ ยังบ่ทันกลับเนาะ
อืม โดย
ลูกทางแม่เพิ่นก็ไปล้างรถว่าจะถามแม่อัน
โดย
นั่น
เออ
โอ้ว่ายามหนาวคือฮ้อนแท้เนาะ
เออ
ฮ้อน
ฮอดจังหวะเนาะ
แม่นแต่เก่านี่เดือนอันนี้ หนาวเลย
อืม
อันนี้ผันฮ้อนเนาะ
ฮอด
แม่น้องมวยนะเพิ่นไปแต่ดนแล้วบ่
ก็เดินเติบมีแต่ว่า ปู่เอ้ยมึงสวนให้เด้อเออไปก็ไป้ปู่ก็นั่งอยู่หัน
โอ เพิ่นว่าอั่นบ่ เพิ่นบอกอยู่บ่เพิ่นไปนะ
ในอู่ ไปบอกเบิ่งสวนให้เฮานี่เด้อ
อ๋อ <laughs>
เออสิเบิ่งให้
เออเพิ่นก็เลยไปบัดนี้เพิ่นบอกอยู่บ่ว่าเพิ่นไปไส
ไป เออบอก
เพิ่นเว้าไปไส
มันว่ามีแต่ เบิ่งสวนให้เด้ออ๋อเบิ่งก็เบิ่งแล้วไปสิไปหาแม่มวยบ่เด้อไปไส
อืม อืม อืมเพิ่นสิไปรับน้องหมวยเลยบ่จักเนาะ
สิแม่นนะเออ
กินข้าวกับหยังเจ้ามื้อนี้
ตอนเที่ยงยังบ่ได้กิน
โอ้ท่านได้กินแต่เฮาก็ท่านได้กินคือกันตอนเที่ยงก็ได้
อืม
<laughs> อืม เอา
สาวก็
บ่ได้
กินข้าวกับ เนียน
อืม
เกลือ
เขาก็เนี่ยมะเขือใส่หอยน้ำบ่ ใส่หอยใส่ปลา
ใส่ปลา
<laughs> เออได้ปลาไหมทางใด
อ๋อผมไปนะปลาเนี่ยน้องนี่แหละไป
อ๋อไปตึกบ่
บ่เพิ่นใส่ อันนี้
ใส่มอง
ใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดใส่กลางพุ่นอืม
โอ้ใส่เบ็ดอ๋อก็เลยปั่นกันกิน อ่าๆๆ อืม เพื่อเพิ่นสิมาเนาะ
โดย
บ่ได้มาสองมื้อแล้วเฮาก็ได้
โดย
อืมๆโอ้แล้วล็อกประตูคักได้บัดนี้ มื้อนี้วันพฤหัส อืม โอ้โอ้อยู่นี่ก็คักได้เนาะโนนกกหมากกะทันนี่ก็หวานบ่หมากกะทันตัวนี้คือว่าดกแท้นี่
อืม เออ ก็หวาน
เดี๋ยวเห็นน้ำลายแตกแล้วบัดนี้
อืม
มาแต่บ่มีไผเลยเนาะแต่เก่ามาคือแซวๆเด็กน้อยก็ไปทางใดเบิดไปโรงเรียนบ่
บ่ได้ไปเล็กน้อยซุมนี่ก็ไป
อื ม
ตัดไม้นำพ่อเขาติ
โอ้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 
พ่อเขา มาแอ้มหัวมันแล้ว
โดย โดย เอ็มหัวให้แล้วเนาะ
อืม
ว่าสิมาไอ้ถามแม่น้องมวยเพิ่นเรื่องสามโนเพิ่นแล้วแล้วล่ะบ่ซั่นดอก
อ๋อบ้านนี่เขาก็มาอยู่เขามา นะ
ได้บ่
จังว่า
เพราะว่าทางเจ้าของดินเพิ่นถามอีกเมื่อวานเพิ่นอยากเฮ็ดพร้อมกันเลยเพิ่นว่า
โอ้ เออยังไม่แล้ว
แม่นเพิ่นก็อยากให้มันแล้วแหล้วเพิ่นก็บ่อยากเล่นเทื่อหนึงเทื่อเดียวแล้วเพิ่นก็อยากเฮ็ดพร้อมกันเลยเพิ่นว่า
แล้วเอามาครับ อืม
ก็อยากให้เร่งเร่งมือให้แหน่จักหน่อยเพิ่นว่าเนาะ
อืม โดย
ซื้อดินมันก็ต้องมีใบไอ้ขอบทองหรือว่าใบนั่นคักแน่
เออธรรมดาแหละ
เพิ่นก็อยากเล่นพร้อมกันทั้งของบ่าวพัดทั้งน้องมวยน้องเมย์เลยอยากเล่นที่เดียวเลยเพิ่นว่า
เออมันจุดเดียวกันเออ
มันจังสิออกมาบาทเดียวโลดเพิ่นว่า
มันสบาย
แม่นเพิ่นว่า เลยว่าสิมาถามเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นว่ายังบ่ทันมา
บ้าน บ้านเพิ่นก็มาบ้าน มาอ้าว
สะบุญบ่
ทั้งสบุญทั้งอันผู้ แลหนังสือนี่แลน
เจ้าของดินบ่
สิแม่นบ่เรื่อง
บ่พวกที่เขาแล่นสำมะโนให้แม่น้องมวย
สมโนนี่
โอ้โอ้เพิ่นมา
แม่
มาพี่
เออๆ
เพราะว่าปึ้มที่โต
ๆมาพี่เจ้าก็ได้มาพี่
มาพี่มาเว้านำเพิ่น
มานั่งนำกันพี่
ว่าละเอียดนี่
ปึ้มที่เพิ่นไปแล่นน่ะเพิ่นว่า
อืม
มันยังบ่แล้ว
โอ้ อันสะบุญบ่เพิ่นว่า โอ้เจ้าของผู้ที่เพิ่นเฮ็ดนั่น
ทาง แม่นเพราะว่าเพิ่นมาเมื่อวาน้นี้
โอ โอ้โอ้โอ้
แบบว่า ทางพ่อบ้านทางเฮานี่ เพิ่นผัดไปจ้ำตาทางพ่อบ้านบ้านเพิ่นเลยหั่นนะ
โอ้มัน
มันก็บ่ได้
แบบผู้บ้านทางนี้มันก็บ่ถือกันแหล้วเนาะมันคนละบ้าน
แม่น
ละบา
คันสมมุติว่าคันสิไปเอา อันใบยกย้ายทางนั้นต้อง ผ่านพ่อบ้านทางนี้ก่อนหั่นนะ
โอ
แบบ คันสิ้เว้าแล้วแบบว่าเฮาเฮ็ดไปห้องคอไปหั่นนะ
เฮ็ดผิด โอ้โอ้แบบใบยุกย้าย
แม่น
โอ
ก่อนว่าเฮาสิไปเอาใบยกย้ายทางนั้นหั่นนะ
้ โดย
และให้พ่อบ้านทางนี้รับประกัน
โดยแม่นและเพิ่นจังสิฮู้
หั่นนะ
อืมครับ
เนาะ
แม่น
เพิ่นจังสิได้ยืนยันว่าทางนี้รับเอา
ก็บ่
แม่น
โอ้โอ้โอ้ถูกแม่น
แบบนั้นแบบเพิ่นก็
แล้วบัดนี้พ่อบ้านทางนั้นจำหมดสองตาเลยหั่นนะ
อืมพอบ้านทางนี้เลยว่าบ่ถูก
ติดทาง
แบบว่า แบบผู้เขาแล่นแล้วบัดนี้เขาเลยว่าบ่ถูก
โอ
บัดนี้ มั้นผิดตรงที่ว่าพ่อบ้านบ้านเฮายังบ่ได้เซ็น
โอ
และไปเซ็นพ่อบ้านบ้านเพิ่นเลย
้
หั่นนะ
โดย ลูกเพิ่นตื่นเนี่ยโอ้แบบนี้นี่เองเนาะ
เอา แน่นอนแล้ว
แบบพอบ้านทางนี้ท่านได้เส้นผัดไปเส้นพุ่นเป็นจ้ำตาเป็นสองอัน
บ่คือ หน่อยเนาะคันลูกสิมายุ่งใหญ่มันลังพี่ แล้วสิ ยืนยันหาย
อืม
ของเฮาเป็นหัวรักหัวแรงอยู่พี่เฮาก็จะ
โดย
คันว่าสิเฮ็ดสำมะโนใหม่ ต้องปู่ว่า
คือเจ้าได้สามีสามโนอยู่บ่ซะ
นี่
โอ้เจ้าน่ะยุกย้ายมาแล้ว
ว่าข้อยอยู่นี่เตอะหลายปีหลายข้อยเฮ็ดแต่หึงหลาย
โอ้ โอ้โอ้บัตรของลูกเพิ่นยังบ่ได้ยก
แต่ว่า ลูกไผ่เพิ่นเขาทางบ้านเพิ่น
โอ้ โอ้โอ้
มัน
มาอยู่น้ำผัวซื่อๆแต่บ่ทันได้ยุกย้ายหยังติ
ยากนะ บ่
โอ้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 
บ่
มีแนวนั้น ตะกี้ก็พ่วงก็เฮ็ดให้ก็ว่าลูกเอ้ย
เฮือแต่
แตะกี้แบบว่าเพิ่นมาอยู่
อย่ามาอีกแน่เจ้าฮอนแดดนะแม่นะ
เลยบัดนี้แบบว่า ทางแม่เพิ่นนี่ว่าสิไปเสนอข่าวเพิ่นแล้วว่าบ่เพิ่นว่านะ
อื ม เอาให้หยังอันนั้น
แบบว่า เพิ่น คัน ตะกี้ก็คันเพิ่นเสนอแบบว่าอยู่กองต้นใหญ่เพิ่นก็แล้วหั้นนะ
โอ้มา
อันนี้เพิ่นผัด บ่ได้ไปเสนอมีแต่ว่าบ่สิมาเฮ็ดอยู่บ้านเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดอยู่บ้าน้เพิ่น
โอ เพิ่นก็เลยบ่เอาเขาบัดนี้
แม่น
คันเฮาเสนอเข้าไปนะมันก็ได้เนาะ
แล้วเฮาว่าก็เป็นจังซี่นะ
แม่น เพราะว่า
บัดมีคือว่าเวียก
คัน
สำคัญบ่หรือว่านี่คือจังซี่นี่แหละนี่ฮะ
สมมุติว่า คือเฮาอยากเฮ็ดใบยกย้ายแบบนี้มันก็
แม่น
แล้ว
ยาก
มันยาก
แม่น
หั้นนะ
โน้แม่นง่ายแหละ
คือของเจ้านี่มีของผู้เรียบร้อยเจ้าเนาะ
แม่น
นั่นแหละเพิ่น
คือผัวเฮานี่ เพราะว่ามาแบบว่าเอากัตตบิดเฮาก็ไปเสนอขึ้นโลดเลย
โอ้
เพราะว่ามันมีอยู่ในกองต้นเพิ่นอยู่แล้วหั้นนะ
โดยมีน้ำปึ้มใหญ่เพิ่นเนาะ
แม่น
เพิ่นก็คนง่าย
มันก็สิบ่ยากปานใด แม่น
เข้าใจแล้ว คือของ
อันนี้เพิ่นผัดบ่มีแบบว่า
บัดเฮาสิจดเข้าเพิ่นเพิ่นบ่เข้าตอนน่ะ
แม่น
ตอนเฮ็ดสำมะโนนี่สมมุติคนมาว่าเพิ่นต้องถามเนาะ
ถามแหล้ว
ว่าเจ้ามาจากไสเจ้าสิเอาลูกเจ้าเข้านำบ่เนาะ
แม่น
เมื่อวานนี่ดอกข่อยไปจ่ายเงินค่าดินแล้วก็ถามเพราะว่าน้องเมย์เพิ่นก็มีสำมะโนเนาะเพิ่นก็เลยอยากเล่นพร้อมกันหั้นนะก็เลยว่าโอ้สิถามเบิ่งให้เด้อก็เลยว่าจังซี่
แม่น แม่น
นะ มันยังคนน้อยนี่บ่ฮะ
เลย
อีนางเด้คนน้อยนี่ ฮะ
นั่งเพิ่นมาอยู่
ตะกี้พวกมาเฮ็ดเนาะเฮ็ดสำมะโนลูกเอ้ย สู้สิแต่สู้สิเข้าสิบ่มาสองทั้งเขาทั้งพี่ทั้งสองก็ ตกเป็นคนกูก็สบายไปไสก็ส่บาย
แม นแม่น
มันสมมุติว่ามีตัวหน้าไปเลยสู้สิเพื่อสิแล่นมาแต่พุ่นมันอันนี้
คันคือจดเข้านำเจ้าเลยก็ดีเนาะ
อันนี้
เออ
แต่ว่าคือบ่นั้นเขามีแต่เขา
อ๋อ
ยังยืนพ่อบ้านยังยืนให้ซื่อๆ
โอ้แต่ว่าเราจดเขาในหัวขวใหญ่แล้วว่าง่ายๆ
ยังยื่นให้ซื่อๆว่า
แบบว่าพ่อบ้านยังยื่นให้
คนผู้นี้เป็นลูกเขยของผู้นี้
แม่นแม่นแม่น
มันก็
ถูกแล้วคือสาวเมฆเราเฮ็ดเนาะ
สบายไปแนวนึง
เฮาเอาลูกเอาผัวก็ต้องแจ้งเขานำกันเนาะ
แม่น
คันว่าพื้นให้ยาปะยาห้างก็จังเอาออก
เฮาบ่ทันได้เฮ็ดสำมะโนกะยา
แม่นแม่นแม่น
เฮาบ่ทันได้เฮ็ดสำมะโนกะยาหั่นนะ
แม่นเฮาแจ้งไว้เนาะ
เฮาเพียงแต่ว่าเฮาขอแบบว่าแจ้งขึ้นของต้นใหญ่เพิ่นแล้วก็แล้ว
โดยบัดยามเฮาอยากเฮ็ดค้นคว้าเฮาก็ไปนำเพิ่น
หั่นนะ แม่น
แม่นแม่นเข้าใจข่อย
อันนี้แบบ เพิ่นก็ คันเฮาสิเว้าเฮาก็เว้าไปบ่ถูกหั้นนะมันผัดสิทธิ์ของเพิ่นว่าซั่นซะ
อืม แม่นแม่นอ่ะบ่เป็นหยัง
เลย
อ่า
คันสิเฮาเว้าหลายเพิ่นว่า เห็นว่าเฮาอันนั้นอันนี้เฮาก็เลยบ่เว้า
อืม <laughs> ดีแล้วบ่เว้าเนาะ
เลย
อ่ะบ่เป็นหยังดอก ให้เพิ่นค่อยเฮ็ดค่อยไปมันได้ก็จังสิบอกเพิ่น
แม่นเพราะว่ามื้อนี้
อ่า
มื้อวานนี่ก็
เพราะว่ามันก็โดนแล้วเนาะเจ้าของดินเพิ่นก็เลยถามหั้นนะ
แม่น ก็แม่น
เพิ่นว่าคือโดนแท้นะเพิ่นถามเมื่อวานนี่
แม่น อันนี้ก็คันสิเว้าแล้วก็แบบว่าเฮาเฮ็ดของเฮาแหละเฮาก็อยากให้มันง่ายหั้นนะ ง่ายทั้งพุ่นง่ายทั้งพี่ว่าซั่นเสีย
แม่น ทั้งสะดวกทั้งเพิ่นทั้งโตเนาะ
แม่นอันนี้ผัด
แล้วก็
ยังอันนั้นอันนี้อันนี้ก็บ่จักนำเขาหั้นนะ
<laughs> คือจะเว้าหั้นแหละแบบว่าทางนั้นเพิ่นเซ็นบัดทางนี้เพิ่นบ่ได้เซ็นทางนายบ้านบ่อนเฮาอยู่ผัดเพิ่นบ่ได้เซ็นรับรองบัดนี้
แม่นทันที10สิเซ็นทั้งนั้น20เซ็นทั้งนั้นเฮาก็ต้องมาพัวพันพัวบ้านทางนี้ก่อน
โอ้
หั้นนะเฮาจะขึ้นไปหาเขา
โอ้เพิ่นเว้ามาแบบนี้ อ๋อๆอ้าวอ้าว
อันนี้เฮาก็บ่ฮู้หักแต่ว่าปกตินี่มันต้องเล่นทั้งพี่ก่อน
โดย อ๋ออ๋อ
นะ
แม่นแม่นความเจ้าเนาะ จังซั่นข่อยก็บ่รบกวนแหละคนน้อยให้อยู่
เลย
เนาะสินั่นไปก่อนเด้ออีหล่าเด้อมื้อหน้าเด้อข่อยซื้อนมมาต้อนเด้อ
เด้
มื้อหนึงบ่จักป๋อง
อนั่น กะมื้อละแพ็ค
นอนบ่อิ่มบัดนี้
แม่น เพิ่นนอนก็นอนบ่ได้ดนดอก
เจ้า มันฮ้อน เจ้าคือบ่นอนอยู่ในผู้ในก็ฮ้อนอีก
แม่น อยู่ในแห้งฮ้อน
นั่นแหละ
อยู่ในแห้งฮ้อน
<laughs> เออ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 นะเอออยากนอน
อันนี้ก็เพิ่นยังบ่มาเพิ่นว่าเพิ่นไปล้างรถกับบ่จักแนวใด
อืม บ่เพิ่นไปล้างรถเพิ่นอาจสิเลยไปเอาน้องมวยก็ได้
แม่นมันสิเลิกแล้ว
แม่นแม่นค่ะ เพราะว่าน้องสิเลิกแล้วอาจสิเลิกนั่นแหละเนาะ
แม่น
จังใดก็ได้
เออเดี๋ยวนี้เพิ่นท่าของแม่น้องมวยบ่
แม่นแม่นถ้าเมื่อวานเพราะว่าของน้องมีก็ได้เด้
ก็แม่นแหละทุกคนมันต้องไปแล่น
แม่นเพราะว่าบัดนี้มันอยู่หันมันเป็นสามตอนเนาะของเจ้าของน้องเมย์หรือของแม่น้องมวยแล้วเพิ่นสิเอาไปที่เดียวเลยบัดนี้
แม่น อืม
ตอนนั้นนะเพิ่นก็สิเอาของเจ้ากับของแม่น้องมวยไป บัดนี้เพิ่นก็รอแล้วเพิ่นอยากเอาไปที่เดียวแล้วก็เอามาบัดเดียวเพิ่นจะให้แล้วก่อนปีใหม่เพิ่นเว้านะ
ก็แม่นนั่นแหละ
อืม
บ่แม่นเว้าดอก
แม่น
ก่อนปีใหม่แล้วก่อนปีใหม่ก็ดี
แม่น
เพราะว่ามันก็สิเป็นสิทธิ์ของเราเองบัดนี้หั้นนะ
แม่นเป็นของเฮาเองตอนนี้ก็มีแต่ใบซื้อขายเฮาก็อันนี้ก็เป็นของเฮาอยู่มันให้มันได้ตัวนั้นมันก็ดี
มันก็ บ่คักปานใดมันก็บ่คือใบขอบทองหั้นนะ
แม่นก็ดีก็นั่นอยู่มันเป็นซื้อของเฮาเบิดแล้ว
แม่น
เนาะ อ่ะจังสั้นข่อยสิขอโตวก่อนเด้ออีหละเด้อวันนี้สำบายดีเด้อ
เด้
สำบายดีเด้อนี่
อสบายดีทางเนาะ
อ่ะทางปู่ก็สำบายดีเด้
สบายด
อ
ี
<laughs> มาหาทางน้องมวยเพิ่นเนาะ พอท่านเลิกแม่เพิ่นก็ยังทันได้มา จังซั่นเฮาก็สิอำลาพาจากไปซะก่อน พุ้นแหละ แล้วสิมาพ้อเพิ่นใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็สิไปแล้วเนาะ ลาพี่ลาน้องไปซะก่อน พ้อกันในคลิปหน้า ขอบบุญขอบคุณไปเบิดสุขุสุคนเนาะ อันนี้เฮาก็มาถามเรื่องสำมะโนอีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางเจ้าของที่เพิ่นว่าคือดนแท้ คือบ่ได้จักเทื่อว่าซั่น เฮาก็ได้มาถาม แต่ว่าทางปู่เพิ่นกับสาวเมฆนี่ให้คำตอบแล้วเนาะ เพราะว่าอันทางแม่น้องมวยบ่อยู่ เพิ่นก็อยู่นำกัน เพิ่นก็สิฮู้เบิดนั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวบุญแหน่เด้อ เพื่อเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณา ไปแล้ว สำบายดี